นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถ สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานะมามีติ เนื่องในวาระอันเป็นมหามงคลในวันนี้ ทางยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ได้ปรารภ ณวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระราชินีนาถ สมเด็จพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ได้จัดงานเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก เพื่อฉลองกุศลศรัทธาเพิ่มพูนปัญญาบารมี ของพุทธบริษัทและสาธุชนผู้ใคร่ต่อการฟังธรรมทั้งหลาย ในคัมภีร์มงคลทีปนีได้กล่าวไว้ว่าการฟังธรรมเป็นมงคล คือหนึ่งย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สองย่อมเข้าใจแจ่มแจ้งสิ่งที่ได้รับฟังยิ่งขึ้น สามบรรเทาความสงสัยเสียได้ แล้วก็สี่จิตของผู้ฟัง ย่อมผ่องใส แล้วก็สุดท้ายทำความเห็นให้ถูกต้องถูกตรงตามพุทธประสงค์ ชนเหล่าใดได้ฟังพระธรรมแล้วปฏิบัติธรรม ปฏิบัติตามธรรมนั้นจักถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร ซึ่งสำหรับคัมภีร์เนี่ยที่จะนำมาเทศนาในวันนี้ ก็เป็นเทศนา นะ ซึ่ง เป็นทำนอง ทำนองหลวงนะซึ่งทำนองหลวงที่จะได้เทศในกันต่อไป เพื่อให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชน ได้เกิดนะ อรรถรสในการฟังเทศในการฟังธรรม นะเพื่อ นะได้เห็นทั้งด้านของเนื้อหาธรรมะและในด้านอรรถรสของภาษา โดยเฉพาะ นะ กัณฑ์เทศนะที่ได้จัดมาในวันนี้ได้พิมพ์เป็นหนังสือนะแต่ไม่ได้ทำเป็นใบลานมาให้เนาะนะก็เนื่องจากว่า เนื้อหาของพระธรรมเทศนา นะได้ฟังทำนองแบบชาวบ้านชาวบ้านแล้วก็การการแสดงพระธรรมเทศนานี้ มีอยู่สองทำนองนะทำนองของ ราษฎร แล้วก็ทำนองหลวง ทำนองราษฎรนั้นก็คือเป็นภาษาชาวบ้านที่ฟังแบบ เข้าใจง่ายๆนะเป็นภาษาธรรมดาไม่ได้มีภาษาสละสลวย แต่ทำนองธรรมวัตรหรือทำนองหลวงนั้น จะเป็นภาษานะที่มีสัมผัสนะใน คล้ายกาบโคลงกลอนนะแล้วก็เหมือนการ ร้องโขนนะเหมือนการที่จะ ในช่วงแรกๆก็อาจจะมีกึ่งแหล่กึ่งอะไรเล็กน้อยนะจำนวนแบบนั้น แต่ในช่วงถัดมาก็จะเป็นภาษาซึ่งทำให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชน ได้เกิดความเข้าอกเข้าใจในในเนื้อหาของพระธรรมเทศนา นะที่เป็นภาษา โดยเฉพาะ ภาษาที่ใช้ภาษาสละสลวยในการแสดงธรรมนั่นก็เป็นการแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติอีกทำนองหนึ่งนะซึ่งหลายๆท่านที่ยุวพุทธนี้จะคุ้นชิน กับทำนองนะแบบ ราษฎรนะแต่ทำนองธรรมวัตรทำนองหลวงนั้นจะยังไม่คุ้นชินเมื่อยังไม่คุ้นชินก็คือการใช้ภาษา อาจจะเป็นภาษา โบราณนะที่บอกว่าโบราณเนี่ยก็คือเป็นภาษา ที่ คล้องจองนะเป็นภาษาไทยผสมบาลีแล้วก็เป็นภาษาอาจจะออกเสียง ภาษาชาววัง นิดๆนะแล้วก็เป็นภาษาที่มีสัมผัสนะเพราะฉะนั้นอรรถรสในด้านการฟัง ก็จะได้รับความไพเราะนะสนอโสตในขณะที่ฟัง โดยเฉพาะอรรถรสของภาษานั้นก็จะมีสิงคาระรสรสลักกรุณารสรสสงสาร วีระรสรสอาจหาญอภุตะรสรสอัศจรรย์นะพีพัชชะรสรสน่ารังเกียจลุทธะรสรสเศร้าสันตะรสรสสงบสุดท้ายวิมุตติรสรสแห่งความหลุดพ้น โดยเฉพาะ นะในอารัมภกถากันนี้ก็อยากจะฝากศรัทธาญาติโยมสาธุชนว่าการฟัง พระเวสสันดรชาดกปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่ตรงทานบารมีเป็นหลัก นะเพื่ออะไรก็เพื่อให้รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการที่ไม่เห็นแก่ตัวแต่จริงๆแล้ว ในเวสสันดรชาดกนี้ บารมีครบทั้งสิบตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีขันติบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีสุดท้ายอุเบกขาบารมีเป็นที่สุด และในพระเวสสันดรนี้เราเห็นทานเนี่ยเป็นทานบารมีและทานอุปปารมี แต่ในเวสสันดรเนี่ยมีบารมีไหนบ้างที่เป็นถึงขั้นอุกฤษ ก็เรียกว่าเป็นปรมัตถบารมีเลย ในพระเวสสันดรนี้นะในตอนในการชูชก ตอนที่พระเวสสันดรบริจาคกันหาชาลี นะบริจาคกันหาชาลีให้แต่ชูชกพราหมณ์ชูชกไป บริจาคไปก็เป็นทานบารมีนั่นแหละ นะแต่บริจาคของที่รักล่ะ เป็นการบริจาคที่ยากเย็นแสนเข็ญเป็นอุปบารมี นะบริจาคของที่รักเนี่ยเป็นอุปบารมี ถ้าเกี่ยวเนื่องกับชีวิตล่ะก็เป็นปรมัตถบารมี ตอนที่ตะชูชกพราหมณ์ชูชกเนี่ย รับกันหาชาลีไปแล้วฉุดกระชากราก จูงกันหาชาลีไปอย่างทารุณ ตอนนั้นพระเวสสันดรได้เห็นเหตุการณ์อย่างนั้น ก็รู้สึกสงสาร นะโอรส นะแล้วก็ อยากจะช่วย ก็เลยทำยังไงล่ะ ก็เผลอไปจับพระขัน ว่าจะจัดการกระชูชกว่าเอ๊ะบริจาคให้ไปแล้วเนี่ยทำไมไปทำอย่างนี้ทำไมไม่พาเด็กไปดีๆ พอไปจับพระขันเท่านั้นแหละ พระองค์ได้สติสัมปชัญญะขึ้นมาโอ้ เราสละขาดแล้วบริจาคแล้ว บริจาคกันหาชาลีซึ่งเป็นที่รักของพระองค์ยิ่งด้วยชีวิต แต่เหตุใดเห็นชูชกฉุดกระชากลากจูงไป จึงเกิดจิตหวั่นไหวเล่า เราเป็นมุตตะจาคะสละแบบขาดแล้วเนี่ยทำไมเรายังหวงยังแหนในของที่เราบริจาคอีก แม้จะด้วยชีวิตของลูกก็ตาม ตรงนั้นแหละเป็นทานปรมัตถบารมี นะขออภัยไม่ใช่ทานปรมัตถบารมีอุเบกขาปรมัตถบารมี ก็คือในเรื่องพระเวสสันดรนี้ทานบารมีทานอุปบารมีส่วนปรมัตถบารมีคืออุเบกขาปรมัตถบารมี คือวางใจเป็นกลาง อย่างเที่ยงธรรม ในอารมณ์ นะโดยเฉพาะเห็นชูชกฉุดกระชากกันหาชาลีไป ทรงวางพระทัยเป็นกลางคือวางอุเบกขาบารมี โดยที่ไม่มี จิตนะที่จะทำร้ายชูชกแต่อย่างใดตรงนั้นก็จะเห็นอุเบกขาปรมัตถบารมีเพราะฉะนั้นบารมีเนี่ยครบทั้งสิบ นะทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีแล้วก็บารมีสามขั้นทานบารมีบารมีอุปบารมีแล้วก็ปรมัตถบารมีนะโดยเฉพาะ ปรมัตถบารมีเนี่ยอยู่ในขั้นของอุเบกขาปรมัตถบารมีในพระเวสสันดร เพราะฉะนั้นในเรื่องพระเวสสันดรวันนี้ที่ศรัทธาญาติโยมจะได้สดับรับฟัง ก็อยากจะให้เห็นแบบอย่างว่าบารมีแปลว่าการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่น บารมีแปลว่าการกระทำที่ประเสริฐ บารมีแปลว่าการกระทำของผู้ประเสริฐ บารมีแปลว่าการตักตวงเอาคุณงามความดีใส่ในตน บารมีแปลว่าการกระทำที่จะส่งให้ผู้กระทำถึงฝั่งพระนิพพาน นั่นคือความหมายของคำว่าบารมี บารมีเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆนะวิเคราะห์ตามหลักภาษาว่าปรมัสสะอิทังกัมมังบารมี นะกัมมังการกระทำปรมัสสะของคู่ของผู้ประเสริฐบารมีชื่อว่าบารมี นะหรือปรัสสะนะอิทังกัมมังนะบารมีการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่นก็เรียกว่าบารมี นะ เพราะฉะนั้นคำว่าบารมีเนี่ยในภาษาบาลี ความหมายมีแต่ดีๆห้าความหมาย แต่ภาษาไทยเนี่ย เราห่างเหินจากการศึกษาภาษาบาลี เราห่างเหินจากการฟังคำว่าบารมี เราก็เลยเอาคำว่าบารมีไปใช้ในภาษาไทยในทางที่ไม่ค่อยจะตรงประเด็น ก็คืออย่างเช่นคนนี้มีบารมี ก็หมายความว่ามีอำนาจวาสนาบารมีเป็นโน่นเป็นนี่เป็นอะไรที่ในทางโลกเขาเข้าใจกันนั่นแหละ แล้วก็จะมีอีกคำศัพท์หนึ่งซึ่ง ทำให้คำว่าบารมีเนี่ย เสียหายไปหมดก็คือ มีผู้อยู่เหนือบารมี พอมีผู้อยู่เหนือบารมีจบเลยบารมีนี่ไม่เหลืออะไรแล้วเพราะบารมีเนี่ย แปลว่าการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่น บารมีแปลว่าการกระทำที่ประเสริฐบารมีแปลว่าการกระทำของผู้ประเสริฐบารมีแปลว่าการตักตวงเอาคุณงามความดีใส่ในตนบารมีแปลว่าการกระทำที่จะส่งให้ผู้กระทำถึงฝั่งพระนิพพาน ไม่มีคำไหนเลยที่จะ แสดงอำนาจบาตรใหญ่ให้กับผู้อื่นไม่มีคำไหนเลยที่จะไปมีผู้อยู่เหนือบารมีแม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังต้องบำเพ็ญบารมีเพื่อบารมีเต็มแล้วได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเพราะฉะนั้นน่ะบารมีคือเหตุอันยิ่งใหญ่ ที่จะได้ผลอันยิ่งใหญ่คือการตรัสรู้ธรรม เพราะฉะนั้นบารมีวันนี้ ฟังเทศมหาชาติแล้วก็อยากจะเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึกให้ชาวไทยพุทธได้หันกลับมาใช้คำว่าบารมีเนี่ย ให้ถูกต้องตรงประเด็น ถ้าคำนี้กลับมาคืนสู่เรื่องดีได้วันนี้การฟังเทศมหาชาติถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ฟังเทศมหาชาติแล้วบารมีก็ยังไปยกย่องผู้ที่อยู่เหนือบารมีไปยกย่องผู้มีอำนาจบาตรใหญ่นะถ้าเข้าใจอย่างนั้นอยู่จะฟังเทศมหาชาติกี่ครั้งก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ฟังเทศมหาชาติแล้วเข้าใจคำว่าบารมีอย่างถูกต้องอันนี้ต่างหากที่อยากจะให้เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เป็นเมืองพุทธ เพราะฉะนั้นบารมีเนี่ย ไปเอาความหมายมาจากไหนตั้งห้าอย่างเนี่ย ในจริยาปิฎกก็ดี ในอรรถกถาจริยาปิฎกก็ดี ในฎีกาจริยาปิฎกและพุทธวงศ์ก็ดี อธิบายความหมายของคำว่าบารมีอย่างชัดเจน เมื่ออธิบายอย่างชัดเจนแล้ว เราไม่นำเอาตรงนี้มาเป็นประเด็น ให้คนเกิดความเข้าใจในภาษาไทยที่ดึงมาจากภาษาบาลี โดยเฉพาะบารมี นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะถ้าญาติโยมสาธุชนได้สดับรับฟัง พระเวสสันดรแล้วเข้าใจความหมายคำนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว วันนี้ฟังเทศน์มหาชาติบำเพ็ญบารมีเป็นแล้ว แล้วก็กลับไปที่บ้านเนี่ยให้เขียนบารมีสิบทัศ บนหัวนอน วันนี้ทานบารมีเราทำหรือยัง วันนี้ศีลบารมีเราทำหรือยัง วันนี้เนกขัมมะบารมีเราทำหรือยัง วันนี้สัจจะบารมีเราทำหรือยัง วันนี้อธิษฐานบารมีเราทำหรือยัง วันนี้วิริยะบารมีเราทำหรือยัง วันนี้ขันติบารมีเราทำหรือยัง วันนี้เมตตาบารมีเราทำหรือยัง วันนี้ปัญญาบารมีเราทำหรือยัง วันนี้อุเบกขาบารมีเราทำหรือยัง เขียนบารมีไว้ ที่ห้อง แล้วก็มาสำรวจดูตัวเราว่า บารมีทั้งสิบเนี่ยวันนี้เราทำได้กี่อย่าง พอให้คะแนนตัวเราเองก็ปีหนึ่งมาดูสิ คำว่าบารมีเนี่ยคืออะไร จะให้ทานก็ตาม จะรักษาศีลก็ตาม จะเนกขัมมะก็ตาม จะมีสัจจะก็ตาม จะอธิษฐานก็ตาม จะมีขันติก็ตาม จะมีวิริยะก็ตาม จะมีเมตตาก็ตาม จะมีปัญญาก็ตาม จะมีอุเบกขาก็ตาม การกระทำทั้งหมดเนี่ยมุ่งหวังโพธิญาณ คือตั้งจิตตั้งใจว่าการกระทำของข้าพเจ้าทั้งหมดตั้งแต่การให้ทานเป็นต้น จนกระทั่งการวางอุเบกขาเป็นที่สุดเนี่ยขอจงเป็นปัจจัยแก่ พระนิพพาน หรือขอจงเป็นปัจจัยแก่โพธิญาณ การกระทำทั้งหมดเนี่ยตั้งเป้าหมายสูงสุดเพื่อพระนิพพานหรือโพธิญาณ การกระทำนั้นเป็นบารมี ให้ทานเฉยๆ รักษาศีลเฉยๆ ภาวนาเฉยๆ ไม่มุ่งหวังอะไรเลย ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ มันส่งผลไหม ส่งผล ส่งผลยังไงล่ะ ให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ คือเป็นมนุษย์เป็นเทวดา เป็นมนุษย์เป็นเทวดา คือการทำบุญแบบไม่ตั้งเป้าหมายเนี่ย ส่งผลให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติกลับไปกลับมา คือรวยแล้วก็ตาย ตายแล้วก็รวย เป็นเทวดาแล้วกลับมาเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ก็เป็นเทวดา ก็เรียกว่าเกิดแก่เจ็บตาย เวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเราไม่ได้ตั้งเป้าหมาย เพราะฉะนั้นจะทำบุญทำอะไรก็ตาม ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะไปถึงไหน ถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายไว้เลยเนี่ย นะ จะทำโครงการใดๆก็แล้วแต่วัตถุประสงค์เป้าหมายเราจะไปที่ไหน นะ รถแมพหรือยุทธศาสตร์เราจะไปยังไง การที่เป็นชาวพุทธก็เช่นเดียวกัน ให้วางแผนไปถึงไหน ถึงพระนิพพาน มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ ขอให้เป็นเพียงทางผ่าน ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้ว วันนี้ หนึ่ง เข้าใจคำว่าบารมี สอง เขียนบารมีสิบทัศไว้ที่หัวนอน แล้วก็ก่อนจะหลับจะนอนเนี่ย เอามาขีดดินสอก็ได้ปากกาก็ได้มาขีดว่า วันนี้ทานบารมีเราทำหรือยัง ศีลบารมี เนกขัมมบารมี บารมีทั้งสิบเราบำเพ็ญหรือยัง ถ้าบำเพ็ญแล้ว เข้าใจคำว่าบารมีแล้ว เข้าใจวัตถุประสงค์ของการฟังเทศน์มหาชาติแล้ว วันนี้แหละเป็นวันที่เทศน์มหาชาติประสบความสำเร็จ ในยุคสุโขทัยเนี่ยจะไม่เทศน์มหาชาติเป็นหลัก เทศอะไร ไตรภูมิพระล่วง ไตรภูมิพระล่วง เออ พอเทศไตรภูมิพระล่วงแล้วเกิดอะไร คนก็กลัวบาปกลัวกรรม พอกลัวบาปกลัวกรรมเนี่ย คนผิดศีลก็น้อย นะ การทำบาปทำกรรมก็น้อย การทุจริตคอร์รัปชันก็น้อย แล้วก็เรียกว่าการปกครองก็ง่าย ใครใคร่ค้าค้า ใครใคร่ขายขาย การเอารัดเอาเปรียบกันก็น้อย ถ้าทุกคนได้ฟังไตรภูมิพระพระล่วงแล้ว เห็นว่าทำบุญไปเกิดในภพภูมิไหน ทำบาปไปอบาย อบายภูมิทั้งสี่อย่างไร ก็เห็นภพภูมิ สามสิบเอ็ด ภพภูมิอย่างชัดเจน ตามเหตุตามปัจจัยที่ได้กระทำ พอเห็นอย่างนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น โอ้ ไม่อยากทำบาปทำกรรมแล้ว จะเลือกแต่ทำแต่กุศล พอเลือกทำแต่กุศลเกิดอะไรขึ้น ก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี และก็ผลพวงในปัจจุบันในขณะนั้นล่ะ คนปกครองง่าย เพราะเชื่อกรรมและผลของกรรม แล้วก็น้อยที่จะทำบาปทำกรรม มีไหมก็มี แต่ว่าน้อย เพราะอะไร ได้ยินได้ฟังสิ่งดีๆมาตลอด จิตเป็นกุศลตลอด เลือกทำแต่บุญกุศลตลอด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนั้นยุคนั้น การเทศเรื่องไตรภูมิพระล่วง ทำให้คนกลัวบาปกลัวกรรม แล้วก็เลือกทำแต่กุศลกรรม นะ แต่มาถึงยุคสมัยหลังก็มีในช่วงนั้นการเทศมหาชาติ ยุคนั้นก็จะเทศเป็นภาษาบาลี ยังไม่เทศเป็นภาษาไทย พอเทศภาษาบาลีเป็นยังไง โยมฟังไม่รู้เรื่อง พอฟังไม่รู้เรื่องต่อมาก็มีการแปล นะ แปล แปลก็เป็นแปลธรรมดา ก็ยังฟังไม่สนุก ก็เลยใส่ทำนอง แปลแบบประพันธ์ เป็นฉันทลักษณ์ นะ ก็เรียกว่าให้เป็นทำนอง กึ่ง อ่า กึ่งสวด นะ กึ่งแล นะ กึ่งเทศก็จะเป็นทำนองในลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการเทศมหาชาติเนี่ยก็ปรับปรุงตั้งแต่การเทศโดยภาษาบาลีมาเป็น อ่า เป็นภาษาไทยจากภาษาไทยสมัยก่อนใช้สวด สวดมหาชาติ ตอนหลังก็จะมีการเทศมหาชาติ แล้วก็มีการแหล่มหาชาตินะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเทศมหาชาติในวันนี้นะทำนองในการต่อๆไปนะจะมีพระท่านที่ ชำนาญในทำนองธรรมวัตรทำนองธรรมวัตรเป็นภาษาสละสลวยเป็นภาษาที่ดีฟังแล้วก็เกิดมีความไพเราะเพราะพริ้งในเรื่องของภาษาอันนี้ก็สำคัญมากๆนะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ในเรื่องของเวสสันดรชาดกนะที่จะเทศที่จะ บรรยายขยายความในการต่อไปโดยการทศพรญาติโยมก็จะได้ฟังนะในเรื่องของการแสดงธรรมในทำนองธรรมวัตรนะธรรมวัตรก็ยังมีธรรมวัตรอีกสองระดับธรรมวัตรทำนองเรียบเรียบกับธรรมวัตรนะเรียกว่าเดินกับขึ้นคือมีแหล่ผสมบ้างเล็กน้อยอันนี้คือธรรมวัตรนะแบบสองแบบอีกนะเพราะนั้นก็คือถ้าธรรมวัตรแบบง่ายๆก็ไม่ต้องขึ้นเสียงแหล่อ่านเสียงธรรมดาเลยแต่ธรรมทำนองธรรมวัตรแบบที่มีเดินกับมีขึ้นก็จะมีพระอ่านแบบทำนองสัมผัสแล้วก็จะมีเสียงแหล่ผสมผสานอันนี้คือทำนองธรรมวัตรที่พระท่านเทศท่านแสดงธรรมอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ในอารัมภกถาก็อยากจะให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนเข้าใจวัตถุประสงค์หลักของการฟังเทศมหาชาติหนึ่งเข้าใจความหมายของคำว่าบารมีสองเข้าใจวิธีการบำเพ็ญบารมี แล้วก็เมื่อเข้าใจแล้วน้อมจิตเข้ามาที่ ใจของตนน้อมธรรมะเข้ามาสู่โอปนยิโกน้อมบารมีเข้ามาสู่ใจของตนเราจะบำเพ็ญบารมีทั้งสิบตามแบบอย่างพระเวสสันดรเพื่ออะไรเพื่อโพธิญาณ ถ้าน้อมจิตได้อย่างนี้ฟังเทศมหาชาติวันนี้ประสบความสำเร็จสูงสุดเพราะฉะนั้นก่อนจะฟังเทศจึงอยากจะฝากให้ทุกท่านเนี่ยวางจิตวางใจก็เรียกว่าอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบตั้งจิตที่คิดจะพัฒนาตนเอง วันนี้เราไม่เข้าใจบารมีเราเข้าใจแล้ว วันนี้เรายังไม่ได้บำเพ็ญบารมีเราจะบำเพ็ญบำเพ็ญเนี่ยแปลว่าการทำให้เต็ม เหมือนน้ำทีละหยดใส่ไปทีละหยดทีละหยดทีละหยดน้ำทีละหยดยังทำให้น้ำในตุ่มเต็มตุ่มได้ฉันใด การบำเพ็ญบารมีทานบารมีศีลบารมีทีละอย่างทีละอย่างก็ทำให้บารมีทั้งสิบเต็มได้ฉันนั้นเพราะที่จะคิดว่าโอ้ยโยมไม่มีของอะไรจะทำบุญน้ำแก้วเดียวถวายพุทธเจ้าเพื่ออะไร ขอให้ข้าพเจ้าได้ดื่มด่ำน้ำอมตะคือพระนิพพาน น้ำแก้วเดียวก็เป็นทานบารมีได้ดอกไม้หนึ่งดอกก็เป็นทานบารมีได้ไปบริจาคเลือดก็เป็นทานอุปปารมีได้นะสุดท้ายจากโลกนี้ไป ขอบริจาคร่างกายเนี่ยบริจาคสรีระเนี่ยนะฮะ ก็เป็นอะไรล่ะ นะก็คือจริงๆแล้วบริจาคสรีระร่างกายเพื่ออะไรเพื่อเป็นบารมี ให้ นักศึกษาแพทย์ เพื่อเรียนรู้สรีรวิทยาไปเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับโรงพยาบาลต่างๆก็ยังจะได้เกิดทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ฟังแล้วให้น้อมจิตไปว่าทานบารมีเราจะเริ่มจากตรงไหนศีลบารมีเราจะเริ่มจากตรงไหนเนกขัมมะบารมีเราจะเริ่มจากตรงไหนให้รู้ว่าบารมีมันคืออะไรเริ่มจากตรงไหนทำยังไงแบบง่ายที่สุด นั่นแหละการวางจิตวางใจให้ถูกต้องในการบำเพ็ญบารมีท่านก็หวังว่าศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะวันนี้ได้ตั้งจิตตั้งใจกันมาแต่เช้า และที่สำคัญก็คือ อ่าโลกกำลังวิกฤต วิกฤตโรคระบาด วิกฤตดินฟ้าอากาศวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตภัยธรรมชาติวิกฤตสงครามโลกตอนนี้เนี่ยวิกฤตเข้ามาทุกอย่าง แต่คนไทยทำอะไรมานั่งฟังเทศน์ การฟังเทศน์คือทำบุญกุศลนั่นแหละคือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คือโรคที่กำลังระบาดก็เกิดด้วยผลของอกุศลกรรมผลบาป วิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นก็เกิดด้วยผลของอกุศลวิบากคือผลกรรม วิกฤต ดินฟ้าอากาศก็เกิดด้วยผลของอกุศลวิบากคือผลของอกุศลกรรม วิกฤตสงครามก็กำลังเกิดขึ้นด้วยผลของการทำปาณาติบาตอทินนาทานคือการผิดศีลเป็นต้นก็เป็นอกุศลวิบาก เพราะฉะนั้นวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นน่ะคือผลของบาปผลของกรรมที่ไม่ดีกำลังส่งผล เรามาฟังเทศน์คืออะไรมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจะให้ทานจะรักษาศีลจะเนกขัมมะจะมีสัจจะจะมีจิตอธิษฐานจะมีวิริยะที่ดีๆจะมีขันติอดทนต่อกันและกันจะมีเมตตาต่อกันและกันจะมีปัญญาในการแก้ปัญหาจะวางอุเบกขาวางใจเป็นกลางนั่นแหละ การเทศมหาชาติคือการกำลังแก้วิกฤต ให้เป็นโอกาส ถ้าเราไม่มองอย่างนี้โอ้ยยุวพุทธจัดเทศมหาชาติอีกแล้วจะหาเงินไปทำอะไรเนาะเรามองแบบชาวบ้านจัดเทศมหาชาติเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยมองเห็นภาพเทศมหาชาติว่าจัดงานเทศเพื่อหาปัจจัยไปทำนู่นไปทำนี่แต่จริงๆเนี่ยงานเทศมหาชาติคืองานแก้วิกฤตให้เป็นโอกาส นะไม่มีเงินจะทำบุญน้ำแก้วหนึ่งมาทำบุญ มีดอกไม้ดอกหนึ่งมาทำบุญ ดอกไม้ก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีมารับศีลมารับศีลก็ได้บุญ มานั่งฟังเทศก็ได้บุญ มาฟังแล้วน้อมเข้ามาสู่ขันธ์ห้าของตนเองก็ได้บุญ หรือในขณะที่ฟังเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องหรอกทำไงดี ได้ยินเนาะได้ยินเนาะเสียงที่ได้ยินเป็นรูปผู้ได้ยินเป็นนามเสียงคือสัทธารมที่เข้ามากระทบหูเนี่ยเป็นสัทธารมเป็นรูปธรรมผู้ได้ยินคือโสตวิญญาณจิตจิตที่เกิดทางหูเป็นนามธรรมมีแค่รูปแค่นามเท่านั้นกำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นถ้าน้อมจิตไปได้อย่างนี้เนี่ยเทศทุกกัน คือการบำเพ็ญบารมีทั้งสิบประการ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ศรัทธาญาติโยมเกิดความเข้าใจว่า อารัมภกถา แล้วอารัมภกถาแปลว่าอะไร อารัมภะแปลว่าความเพียรในเบื้องต้น ปารภในเบื้องต้น ปารภเหตุการณ์เทศมหาชาติเนี่ยปารภยังไงยังไง คือความเพียรในเบื้องต้น ถ้าความเพียรในท่ามกลางล่ะ ปรักกมะบากบั่น ฟังต่อเนื่อง จะเมื่อยยังไงก็จะฟังต่อ จะหิวยังไงก็จะฟังต่อ โอ้ย จะถึงเย็นไหมเนี่ย ฟังต่อ อดทนฟังต่อ อันนี้คือปรักกมะบากบั่น เป็นความเพียรขั้นกลาง เป็นวิริยะบารมีต่อเนื่อง แต่สุดท้ายอารัฐะ ปารภแล้ว ฟังจบแล้ว น่าเป็นวิริยะบารมีที่สำเร็จในตอนการสุดท้าย เรียกว่าอารัตโธ เบื้องต้นเนี่ยอารัมโภปารภวิริยะบารมีเริ่มแล้ว แล้วก็ปรักกโมเพียรพยายามฟังทั้งวัน สุดท้ายอารัตโธความเพียรปารภสำเร็จแล้ว วิริยะบารมีตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายการสุดท้ายเนี่ยคือวิริยะบารมีสำเร็จทุกอย่างนะ ก็เรียกว่าอารัตโธ เพราะฉะนั้นอารัมภะเนี่ยปารภเบื้องต้น ปรักกมะเนี่ยเพียรต่อเนื่องต่อเนื่อง แล้วก็อารัตถะเพียรสำเร็จแล้ว นั่นแหละวันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ นะ ถ้าใครมาเบื้องต้นได้ก็อารัมภะ ถ้าใครฟังถึงตอนกลางได้ก็ปรักกมะ ถ้าใครฟังจนถึงกันสุดท้ายได้ก็อารัตถะ ความเพียรเนี่ยสำเร็จแล้วปารภแล้ว หนึ่ง สอง สาม วันนี้ก็ฝากไว้หลายเรื่องเนาะ หนึ่ง ความหมายของคำว่าบารมี วันนี้ขอให้เปลี่ยนความคิดให้ได้ ฟังเทศมหาชาติยุวพุทธแล้วจะเปลี่ยนความหมายของคำว่าบารมี ที่คนเข้าใจไปในทางไม่ดีว่าคนมีอำนาจวาสนาบารมี คนมีโน่นนี้แล้วมีคนมีคนอยู่เหนือบารมี คำนี้จะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เป็นเมืองพุทธอีกต่อไป เพราะบารมีแปลว่าการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่น ความหมายแรก ความหมายที่สอง การกระทำที่ประเสริฐ ความหมายที่สาม การกระทำของผู้ประเสริฐ ความหมายที่สี่ การตักตวงเอาคุณงามความดีใส่ในตน ความหมายสุดท้าย การกระทำที่จะส่งให้ผู้กระทำถึงฝั่งพระนิพพาน นั่นคือความหมายของคำว่าบารมีอย่างถูกต้อง วันนี้ฟังเทศจบแล้วทุกคนเข้าใจบารมีอย่างถูกต้อง แล้วก็ฝึกบำเพ็ญบารมีโดยดูตัวอย่างจริยาวัตรของพระเวสสันดร หรือพระเวสสันดรอาจจะไกลไปดูจริยาวัตรของสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวง ซึ่งพระองค์ก็บำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีอยู่ตลอด เพราะนั้นก็ดูใกล้ๆก็ได้ ไปดูในชาดกก็คือเวสสันดรชาดกดูในประเทศไทย ก็พระจริยาวัตรของในหลวงนะทุกพระองค์ที่ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี อันนี้ใกล้ๆตัวเรา หรือตัวเราล่ะ เราก็ดำเนินตาม ดำเนินรอยตามคือบำเพ็ญทานบารมีเป็นต้น จนถึงอุเบกขาบารมีเป็นที่สุดนั่นแหละ วันนี้การฟังเทศน์มหาชาติจะสำเร็จประโยชน์ทุกประการ เข้าใจความหมายของคำว่าบารมี เข้าใจผู้บำเพ็ญบารมี เข้าใจวิธีการบำเพ็ญบารมี แล้วก็นับจากวันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจักบำเพ็ญบารมี เพื่อแก้วิกฤตทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ เพราะฉะนั้นการแสดงอารัมภกถา เพื่อให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้เกิดธรรมัสสวนมัยกุศลเกิดสุตตมยปัญญา พัฒนาไปสู่จินตามยปัญญาสุดท้าย ให้เกิดภาวนามยปัญญา เพื่อการรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจทั้งสี่ จงบังเกิดมีแด่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนผู้สดับรับฟัง อารัมภกถากันโดยทั่วหน้ากัน การแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้